แสดงว่าเฮาสิเฮ็ดเกษตรนี่เฮาบ่จำเป็นต้องมีพื้นที่หลาย
บ่ต้องมีหลาย
ครับ พื้นที่น้อยๆก็เฮ็ดได้
จ้า
เฮ็ดผู้เฮ็ดจักคนแม่อยู่เนี่ย
เฮ็ดคนเดียว
เฮ็ดผู้เดียวอีก
เฮ็ดคนเดียว
<laughs> หมุนเวียนพอดีแม่นบ่บ่เมื่อย
ลุกมาเช้ามาก็จักหญ้าจักหยัง
ครับ บ่เมื่อยแห้งกันบ่ครับซ้ำเนี่ย
บ่เมื่อยแห้งบ่เมื่อยแห้งไป้ก็ไปเหนื่อยพักกินข้าวกินหยังก็พักผ่อนก็มาอีก
โอ ครับ เกษตรข้างบ้านจริงๆทำเงินข้างบ้านจริงๆนะครับเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> รายได้ช่วงนี้ ตกมื้อละจักบาทแม่
ตกมือละห้าร้อย
มื้อละห้าร้อย
แมน
ครับโอ้อยู่ได้สบายสบายเลยอยู่บ้านเฮาเนี่ย
แมน แมน
ครับ
มือละห้าร้อย
วันละห้าร้อยโอ้
วันละห้าร้อยสบายสบาย
นี่นะครับนี่ยังเนี่ยทางก่อไผ่ออก
รางกอไผ่ออกปลูกผัก
มันว่าง
<laughs> มันว่าง
ปลูกบักทั่ว
ปลูกผักทั่ว
สุดยอดอีหลีนะครับพี่น้องเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับบ่าวเฉียดนะครับสีผ้าพี่น้องนะครับมาเบิ่งไอเดียในการเฮ็ดเกษตรนะครับ พื้นที่ไม่เยอะแต่ทำเกษตรได้หลากหลายและก็สามารถที่จะสร้างรายได้ หล่อเลี้ยงนะครับอยู่เบิดปีมีรายได้ทุกมื้อนะครับพื้นที่สามงานนี้นะครับ สิเป็นจังไดแม่ละเฮ็ดจังไดก็เนินก็ไปทำความรู้จักกับคุณแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนะครับแม่
จ้า แม่น้อยจ้า
ครับพิกัดเฮาอยู่ไสครับแม่เนี่ย
บ้านถึงเลยจะถึงก่อนนาประซุ่ม
นาประชุม
แมนอันนาประซุ่ม
ครับตำบล ขึ้นตำบลเนี้ยครับแม่เนี่ย
ตำบลแมนอยู่อยู่ตึกบ้านอยู่ที่อัน นาเยียอำเภอนาเยียตำบลนาเยีย
ครับ ตำบลนาเยียเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับพื้นที่บ่หลายเนาะแม่เนาะ
บ่หลายบ่หลายสามงาน
ครับ แต่ว่าจัดสรรพื้นที่มีทุกอย่างทุกแนวเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเนี่ย นะครับ มีเบอร์โทรมี เบอร์โทรบ่ครับแม่เพื่อพี่น้องเขาอยากมาเบิ่ง
มีมีอยู่แต่จำไม่ได้แล้วเบอร์โทรนี่นะ
ครับ ครับเดี๋ยวเบาเฉียดจะขึ้นไว้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
ครับ เฟซบุ๊กแม่มีบ่ครับ
มี
ครับซื้อยังครับ Facebook
ซื้อแม่น้อยนี่ล่ะ
แม่น้อยเนาะครับเนาะเบาเฉียดจะแนบขึ้นไปนํนะครับพี่น้องเฮ็ดหยังแน่แม่พื้นที่สามงานเท่าเนี่ย
จ้า จ้า ปลูกผักนี่นะนี่ปลูกผักกาดปลูกนี่แหละ
ปลูกผัก ครับมีสู้ผัก
มีสุกผัก
ครับผักกาดผักกะหล่ำ
ผักกาดขาวกำลังงาม กะหล่ำผักกาดขาว
ครับ เขารุ่นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ก็มี
แมน
ครับ เขาปลูกผสมกันไปเลยบ่ครับแม่
ปลูกผสมแมนอันนั้นสลัดสลัด
ครับ โอ
มีส้ลัดอันนั้น
ครับปลูกแล้วเขาไปขายใส่
ขายในบ้านนั่นน่ะมัน
ขายแต่ตลาดในบ้านนี่ก็พอ
พ่อพ่อ บ่พ่อคนสินั่นนั่นคนสั่งบ่พ่อ
<laughs> ครับ คือเพิ่นสิสั่งมาแม่นบ่ครับเนี่ย
ยายบ่ทัน แมน
เพิ่นสั่งมาเพิ่นก็อันนี้
เอาก็ตัดไปต้นเย็นก็เบิดเข้าบ้านพอดีตัดไปตะกร้าใส่ตะกร้าข้างหลังรถไป
ครับอืม ครับ ครับ แสดงว่ามีรายได้ทุกมื้อ
ขาย แมนทุกมื้อ
ครับไข่ไก่ก็มีเนาะแม่เนาะ
มีมีไข่ไก่ก็มี
ครับ พามาเบิ่งไก่นะครับแม่บ้าน นี่นะครับ นี่คือโซนโซนปศุสัตว์นะครับ พี่น้องเนี่ย เฮ็ดไก่ประมาณจักตัวแม่ไก่เฮาอยู่เนี่ย
ร้อยกว่าร้อยสามสิบโต
ร้อยสามสิบกว่าตัว ไข่มื้อละจักแผงครับ
สามแผง
วันละสามแผงแสดงว่าไข่ไก่นี่ก็ถือว่าเป็นรายได้หลัก
จ้ะ
นำช่วงนี้
จ้ะ
มีไก่ไข่แล้วก็มีการปลูกพืชผัก
ปลูกพืชผัก
ครับ มองว่างว่ามีตัวแม่เนี่ย
<laughs> วางไว้ ปลูก
<laughs> นี่ถ้าของอยู่ของกินนะพี่น้องคน
จ้ะ
กลางกับบังคง ตอนนี้ก็ข้างหน้า
คะน้ากะหล่ำพวกบรอกโคลี่
ครับ โอ้มอก
บรอกโคลี่อันนี้กะหล่ำดอก
มอกโครีกะหล่ำดอก
อันนั้นหัวหัวไชโป๊
ครับ
ประกาศหัว
เขาก็ซื้อพันธุ์ซ่องพันธุ์ในตลาดนี่บ่ครับแม่มาปลูก
แมนแมน
อืม มาปลูกไปเรื่อยๆ
จ้ะ
ครับ
นี่ อันนี้กะหล่ำดอก
ทั้ง ครับ
อันนี้บรอกโคลี่อันนี้
กะหล่ำดอกมอกโครีมอกโครีบ้านเฮานี่ก็ปลูกได้ผลอยู่บ่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ประกาศหัว
ผักกาดหัว
ประกาศหัวไชโป๊
นะครับ อืม
ทำไป
ครับ แสดงว่าเฮาสิเฮ็ดเกษตรนี่เฮาบ่จำเป็นต้องมีพื้นที่หลาย
บ่ต้องมีหลาย
ครับพื้นที่น้อยๆก็เฮ็ดได้
จ้า
เฮ็ดผู้เฮ็ดจักคนแม่อยู่เนี่ย
เฮ็ดคนเดียว
เฮ็ดผู้เดียวอีก
เฮ็ดคนเดียว
<laughs> หมุนเวียนพอดีเป็นว่าบ่เมื่อย
ลุกมาเช้ามากก็จากหญ้าจากหยัง
ครับ บ่เมื่อยแห้งกันบ่ครับซ้ำเนี่ย
บ่เมื่อยแห้งบ่เมื่อยแห้งไป้ก็ไปเหนื่อยพักกินข้าวกินหยังกับพักผ่อนก็มาอีก
โอ ครับ อืม
มาแรงก็มาอีกอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย
ครับ กับเทิงเฮาก็ มีความสุขในการเฮ็ดนำ
แม่นแม่น
ครับได้เข้าสวน
ไปเข้าสวน
นี่นะครับบักพริกผักไผ่ว่าติดกล้องพร้อมด้วยครับพี่น้องพุ่น
<laughs>
<laughs> ติดกล้องนะครับ บ่ได้เข้ามาลักว่าได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
จับได้เบิด
จับได้เบิด
ทางนี้เป็นผักหยังครับแม่เนี่ย
อันนี้อันประกาศจ้อน
กาดจ้อนลวกกินกับป่น
ประกาศจ้อน แมนประกาศจ้อนต้นงามพันธุ์ใหญ่
เนาะครับเนาะ ครับ พันธุ์ใหญ่
ต้นใหญ่
เฮาปลูกนี่เฮาเฮ็ดแบบปลอดภัยบ่ครับแม่ลูกค้าคือติดใจหลายเด้อ
แมนแมน แมน
ครับ ปลูกเป็นอาหารปลอดภัยเนาะครับเนาะ
จ้ะ อันนี้ประกาศตีนหมี
ลูกค้า กาดตีนหมีที่เฮาไปคั่นส้มบ่ครับ
แมนนั่น
ทั่วดิน
ทั่วดิน
นี่นะครับพื้นที่แต่ละหม่องนี่ต้องย่าง เหยียดย่างยองเอาเด้อพี่น้องเด้อที่จะเหยียบของอยู่ของกินแม่แล้ว ทางนี้เป็นยังครับแม่เนี่ย
ปลาดุก
อ้าวปลาดุกก็มี นี่นะครับ
ปลาดุก
เอาบ่ต้องขุดบ่อ
ต้องขุดบ่อ
ครับ ทำกระชังบกก็เลี้ยงได้
นั่นน่ะ
บ่อขนาดนี้เขาเลี้ยงได้ประมาณจักโตครับ
อันนั้นใส่ไปพันตัวนั่น
โอ้ ได้พันโตเลยบ่
แมน
ครับ นี่นะครับ
ใส่ได้ไปพันตัวเลย
เออ ลูกค้าสั่งปลาดุกแล้วก็อยากได้ผักไปกินกับป่นก็มาสั่งอยู่พร้อมกันเลย
ใช่ แมนแมนแมน <laughs> ใหญ่บ่ท่านปลาใหญ่บ่ท่าน
<laughs> เย่ว่าท่าน <laughs> ทางนี้ก็บ่อแหนแดง
บ่อแหน
หรือบ่อหยังครับแม่เนี่ย
บ่อแหนแดงให้ไก่
แหนแดงเอาไปให้ไก่เอ้าไก่มันกินมาครับ
ใช่ ไก่กินไข่ดี
โอ้เป็นอาหารเสริม
แมน
ครับลดต้นทุน อาหารไก่นะครับ มาทางนี้ก็ผัก
ผัก
ผักไปกินกับ เอ บน
ปน
ลวกจ้ำแจ่ว
นั่นแหละ
โอ้อวบแห้งนะครับ พี่น้องเนี่ย
อวบอวบต้นอวบอวบนั่นน่ะ
เห็นแล้วก็คิดอยากสิได้ซื้อเมื่ออยู่ดอกครับมื้อนี้ <laughs>
<laughs> นี่กับปลารุ่นใหญ่จะได้จับขาย
ครับ เอ้าทางนี้ก็มีบ่ครับเนี่ย
นี่ ให้อาหารแล้วก็กลับ
บ่เอียง บ่ปลา
บ่อปลาเหมือนกัน
เอ้าเฮ็ดไว้จังซี่ได้บ่ครับ
มากิน แม่แม่น
นี่ไว้ข้างบ้านเลย
ในข้างบ้านเลย
ข้างบ้านนี่หลีเด้อครับพี่น้องนี่เขาเอิ้นเกษตรข้างบ้านนี่หลีนี่ คือกำแพงบ้านแม่แล้วก็ต่อออกมา
ต่อมาใส่เป็นนี่เลย
ครับ
อันที่ใหญ่มันเปิดน้ำท้ายออกก็
มี ครับ มีแนวความคิดจังใดแม่คือได้มาเฮ็ดจังซี่บ่ะ
จับ นั่นน่ะจะมันว่างมันตรงนี้มันใช้ยังไม่ได้พอนี่ได้ก็เอาเกาะไว้เลย
มันว่าง โอ้ครับ
นี่
อ้อมไปเลยบ่ครับเนี่ย
ออกไปตรงนั้นเป็น
โอ้นี่ ครับ โอ้ไอเดียดีแฮงนะครับพี่น้องเนี่ย โตในบ้านเย็นบ่บ้าน
เย็น เย็นอะไรอยู่ในบ้านเย็น
<laughs> แม่บ่ต้องเปิดแอร์เลย
ใช่
<laughs> นี่นะครับอืม น้ำมันซึมเข้าไปทางในอยู่บ่ครับเนี่ย
บ่บ่บ่ซึม
บ่เพราะว่าเฮาฉาบเนาะ
แม่นบ่ซึม
ครับเพราะแม่เราจะสาบไว้เด้อนะครับ พี่น้อง
บ่ซึมไป
ฉาบไว้ โอ้เจ้าแห้งนะครับพี่น้องเฮาใส่ได้จักตัวแม่เนี่ย
หลายอยู่นี่นี่
อืม
หลายโตอยู่
ครับ เกษตรข้างบ้านจริงๆทำเงินข้างบ้านจริงๆนะครับเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> รายได้ช่วงนี้ ตกมื้อละจักบาทแม่
ตกมือละห้าร้อย
มื้อละห้าร้อย
แมน
ครับโอ้อยู่ได้สบายสบายเลยอยู่บ้านเฮาเนี่ย
แมน แมน
ครับ
มือละห้าร้อย
วันละห้าร้อยโอ้
วันละห้าร้อยสบายสบาย
นี่นะครับนี่ยังเนี่ยทางกอไผ่ออก
รางกอไผ่ออกปลูกผัก
มันว่าง
<laughs> มันว่าง
ปลูกบักทั่ว
ปลูกผักทั่ว
สุดยอดอีหลีนะครับ พี่น้องเนี่ย นี่พื้นที่ยางอ้อมสวนนี่ก็แบบ
นั่นน่ะ
เขียวชอุ่มตาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เขามาสวนนี่ก็มีความสุข
ความสุข
เดี๋ยวเบิ่งก็สบายตานะครับ พี่น้อง กกกล้วยกกคาของอยู่ของกิน
ของกิน
มันก็ซ้ำ ซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านเลยเด้อเนี่ย
แมน
อาหารเขาก็บ่ค่อยได้ซื้อกันบ่ครับเนี่ย
แมนไม่ได้ซื้อหรอกอาหารนี่นะ
เออ
บ่ได้ซื้ออยากไปกินก๋วยเตี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
<laughs> หลักๆก็คืออาหารอยู่ในสวนเฮาครับ
แมนผักอะไรอยู่ในสวนเฮา
ทางนี้ก็บักทั่วบักแตง
บวบ
ครับ เฮ็ดข้างแม่เราก็เฮ็ดงามนะครับพี่น้อง
กล้วยน้ำ กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมก็มี เวลาเฮาสิขายจังสิเฮาโพสต์ลงบ่ครับ หรือเขาเจ้าสั่งมาเลย
สั่งมาเลย
สั่งมาเลยคือเขาเจ้าฮู้ว่าเฮาเฮ็ด
แมนไป แมน แมน
ครับ
ก็สั่งมาเลยก็เก็บให้เขา
ครับ หลักๆกับคนในบ้าน
คนในบ้านเขาเคยซื้อ
ครับ ครับพื้นที่ซ้ำนี่ก็พอดีขายในหมู่บ้าน
แมนผักยายปลอดภัย
ครับผักปลอดภัย
แมน
คือคือเขาเจ้ามั่นใจเขาเจ้าเคยซื้อกินก็ซื้อกินอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
ครับ ครับคลิปนี้ก็ได้ความรู้จากแม่หน่อยนี่หลายนะครับ พี่น้อง
จ้า
มาฝากมาตอน เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
จ้า
คลิปนี้ก็ขอลานะครับ พี่น้อง
จ้า
ขอบคุณแม่หน่อยหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า